มีแค่ไอเดียดีๆ กับมือถือเครื่องเดียวเนี่ย จะสร้างรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้จริงเหรอครับ วันนี้เราจะมาแกะกันดูครับ กับคู่มือที่เขาว่าทำได้จริง ด้วยเครื่องมือ AI ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Veo สาม เงินแสนเงินล้านไม่ใช่ฝัน โอ้โห คำโปรยเขานี่แรงจริง ๆ ครับ เนี่ยแหละครับคือคำสัญญาที่อยู่ใจกลางของคู่มือเล่มนี้เลย เหมือนการเป็นการเปิดประตูบานใหม่ให้กับครีเอเตอร์ทุกคน ที่อยากจะเปลี่ยนไอเดียในหัวให้กลายเป็นเงินในกระเป๋า ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าเราสามารถกำกับวิดีโอไวรัลปัง ๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องมีทีมงาน ไม่ต้องมีอุปกรณ์แพง ๆ เลย แค่ใช้มือถือที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยคำถามนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้การสร้างหนังดีๆ สักเรื่อง มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสตูดิโอใหญ่ ๆ อีกต่อไปแล้ว แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรื่องแบบนี้เป็นไปได้คำตอบก็คือ AI ครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทีมงานสร้างหนังคนใหม่ของเรากัน ที่มีชื่อว่า Veo สาม เอาละครับ มาถึงพระเอกของเรากันแล้ว Veo สาม เอะแล้วมันคืออะไรกันแน่ ในบรรดาเครื่องมือ AI สร้างวิดีโอที่ตอนนี้มีเต็มไปหมดเนี่ย อะไรที่ทำให้เจ้า Veo สาม มันพิเศษกว่าตัวอื่นๆ เรามาดูกันครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ คู่มือเล่มนี้ เขาไม่ได้มองว่า Veo สาม เป็นแค่โปรแกรมธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เปรียบมันเหมือนกับเป็นทั้งนักแสดง ผู้กำกับ แล้วก็โปรดิวเซอร์ส่วนตัวของเราเลย ที่สำคัญคือทำงานให้เราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบไม่มีบ่น ไม่มีขอขึ้นเงินเดือนด้วย ทีนี้พอเอามาเทียบกับคู่แข่งตัวเป้งๆ อย่าง Sora หรือ Runway นะครับ จะเห็นเลยว่าจุดแข็งจริง ๆ ของ Veo สาม คือเขาออกแบบมาเพื่อคนใช้มือถือโดยเฉพาะเลย แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้น คือมันสร้างเสียงประกอบได้ในตัวด้วย คือนี่แหละครับ คือข้อได้เปรียบสำคัญเลยสำหรับครีเอเตอร์ที่อยากได้งานเร็วๆ ง่ายๆ จบในที่เดียว จุดเด่นอีกอย่างที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ความง่ายครับ ง่ายแบบง่ายจริง ๆ ไม่ต้องมีความรู้เทคนิคอะไรซับซ้อนเลย ในเวลาแค่ หกสิบ วินาที แค่นาทีเดียวเท่านั้น เราก็พร้อมที่จะสร้างวิดีโอของตัวเองได้แล้วอ่ะ มาดูกันเลยครับว่าต้องทำยังไง เริ่มแรกเลยนะครับ ง่ายมาก ๆ แค่หยิบมือถือขึ้นมา เข้าไปที่ App Store หรือ Google Play แล้วก็พิมพ์ค้นหาแอปที่ชื่อว่า Google Gemini เจอแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ จากนั้นก็ล็อกอินด้วยบัญชี Google ของเรา แค่นั้นเลย พอเข้ามาในแอปแล้วนะครับ ในคู่มือเขาแนะนำให้ปรับแต่งค่านิดหน่อย อย่างแรกเลยคือเปิด Dark Mode อันนี้จะช่วยประหยัดแบตได้เยอะเลย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก คือไปตั้งค่าภาษาของ prompt ให้เป็นภาษาอังกฤษครับ เพราะตอนนี้ AI จะเข้าใจภาษาอังกฤษได้แม่นยำที่สุด โอเค พอตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือการสั่งงาน AI นั่นเอง ในคู่มือเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า ศิลปะแห่งการสื่อสารเลยนะ เพราะว่าการที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมาเนี่ย เราต้องเรียนรู้ที่จะพูดภาษาเดียวกับมันให้ได้ก่อน และนี่คือสูตรสำเร็จของมันเลยครับจำไว้เลยว่าวิดีโอดีๆ เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญนะ แต่มันมาจากการสร้าง prompt หรือคำสั่งที่มีโครงสร้างชัดเจนแบบนี้ ตั้งแต่มุมกล้อง ตัวละครไปจนถึงสไตล์และเสียงประกอบเลย แล้วความเจ๋งก็คือในแต่ละส่วนของสูตรเนี่ยคู่มือเขาจะมีkeyword มาให้เราเลือกใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องมุมกล้อง เราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นภาพมุมกว้างมากๆ หรือจะเป็นภาพจากมุมสูงเหมือนโดรน หรือจะเป็นภาพระยะใกล้ คือมีให้เลือกหมดเลย พอเราเข้าใจพื้นฐานกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลา up level กันแล้ว เราจะยกระดับผลงานของเราให้กลายเป็น masterpiece ด้วยเทคนิคที่เขาเรียกว่า layer prompting หรือแปลง่ายๆ ก็คือการค่อย อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างกันเลย สมมติว่าเราอยากจะสร้างฉากบาริสต้าคนหนึ่งขึ้นมานะครับ เราจะเริ่มจาก layer แรกก่อนเลย เป็นคำสั่งง่ายๆ พื้นๆ เลยครับ แค่บอกไปว่าช็อตปานกลางของบาริสต้ากำลังทำกาแฟ จากนั้นเราก็ใส่ layer ที่ สอง เข้าไป เพิ่มรายละเอียดให้ตัวละครหน่อยทำให้เขากลายเป็นบาริสต้าผู้เชี่ยวชาญ ที่กำลังบรรจงสร้างสรรค์ลายลาเต้อาร์ต เห็นไหมครับ แค่นี้ภาพก็ดูโปรขึ้นมาแล้ว ต่อไป layer ที่ สาม ครับ เราจะเพิ่มฉากหลังเข้าไป ให้มันเป็นร้านกาแฟบรรยากาศสบายๆ ที่มีกำแพงอิฐเปลือย ตอนนี้เรื่องราวเริ่มมีมิติมากขึ้นแล้ว layer ที่ สี่ เราจะเพิ่มเรื่องของอารมณ์เข้าไปด้วยการบอกว่า มีแสงไฟ warm ๆจากหลอดไฟเอดิสันที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นกันเอง และปิดท้ายด้วย layer สุดท้าย layer ของเสียงครับ ใส่เข้าไปเลย มีเสียงเครื่องทำกาแฟดังเบาๆ มีเพลงอินดี้ชิลๆคลออยู่ แล้วก็มีเสียงคนคุยกันในร้าน เห็นไหมครับ จากประโยคธรรมดาธรรมดา แค่ประโยคเดียว ตอนนี้เราสามารถสร้างฉากที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้สมบูรณ์แบบเลย แค่ใช้ปลายนิ้วของเราพิมพ์เข้าไปเท่านั้นเอง เอาล่ะครับ พอเราสร้างผลงานเจ๋งๆ กันเป็นแล้ว ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลย แล้วเราจะเปลี่ยนพิกเซลสวยๆ พวกนี้ ให้กลายเป็นเงินในกระเป๋าได้ยังไง แน่นอนว่าในคู่มือนี้มีคำตอบให้ครับ ในคู่มือเขาจะแนะนำช่องทางที่ทำได้จริง ๆ ไว้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับทำโฆษณาสั้นๆ ให้กับพวกร้านค้า SME แถวบ้าน หรือจะสร้างวิดีโอสอน how to ต่างๆ หรือที่ฮิตที่สุดเลยก็คือทำคลิปสั้นลง TikTok YouTube Shorts เพื่อสร้างฐานแฟนคลับแล้วก็ต่อยอดไปเป็นรายได้ แต่ส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดเลยนะ คือไอเดีย prompt ที่คู่มือเขาให้มานี่แหละครับ มันเป็นไอเดียที่เอาวัฒนธรรมไทย ๆ ของเราเนี่ย มาผสมกับจินตนาการได้แบบลงตัวสุดๆ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อให้เป็นไวรัลโดยเฉพาะเลยนะ อย่างเช่นไอเดียนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแม่ค้ารถเข็นขายผลไม้ ดันไปเจอกับมนุษย์ต่างดาว หรืออีกอันครับ คนขับตุกๆ เจอกับนักบุญ ลองคิดภาพตามสิครับ ไอเดียแบบนี้แหละที่เอาสิ่งที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน มาบิดนิดเดียว ก็กลายเป็นคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ และน่าจดจำได้ทันทีเลย จากทั้งหมดที่เล่ามานะครับ จะเห็นเลยว่า ตอนนี้เรามีเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนจินตนาการในหัว ให้ออกมาเป็นวิดีโอได้ภายในไม่กี่นาทีจริง ๆ และที่สำคัญคือเปลี่ยนวิดีโอนั้นให้เป็นรายได้ได้ด้วยคำถามสุดท้ายที่คู่มือเล่มนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อก็คือ ถ้าเรื่องราวดีๆ เรื่องราวน่าสนใจ มันสามารถสร้างขึ้นได้จากข้อความแค่ไม่กี่บรรทัดจริง ๆ แล้วก็ แล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรอีกบ้างที่กำลังรอให้เราทุกคนไปสร้างมันขึ้นมา